ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์ Pitisakl Limthai จากบริษัท ED Consultant Development นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับวันนี้เพิ่งได้รับสินค้านะครับเพิ่ง เขามาส่งนะครับจาก forwarder นะครับพอดีสั่งมาให้กับลูกค้าที่จะเอาไปส่งวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือของ Two Point Probe Test ของยี่ห้อ Prostat นะครับ โมเดลจะเป็น PRF-922B นะครับ ข้อดีของตัว Two Point Probe Test ของ Prostat เนี่ยที่ผมประทับใจนะครับ แล้วก็ชอบ แล้วก็น่าเชื่อถือตรงที่ว่า ผมเห็นหลาย ๆ โมเดลเนี่ยเขาไม่มีใบ Certificate Calibration มาให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Prostat เขามีเนี่ยเขามีมาให้นะครับ แล้วก็จะมีการ test ที่ 10 โวลต์นะครับ ค่า target เนี่ยต้องไม่เกิน1คูณ10กำลัง6หรือ 1 เมกนะครับ แล้วก็ test ที่ 100 โวลต์นะครับ แล้วก็สเปคเดียวกันก็คือน้อยกว่า1คูณ10กำลัง6นะครับ แล้วก็หรือว่าประมาณ 1 เมกนะค่าต้องไม่เกินนะครับ แล้วก็ result ที่ test ได้เนี่ยมีมิลกับเมกนะครับ ตัวนี้เป็นใบ calibration certificate นะครับ ผมมั่นใจว่าก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับด้วยการที่เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมตัว standard ของ S20-20 นะครับ ตัวนี้เราก็คือจะเอาไปใช้ refer กับตัว standard ของ ANSI/ED นะครับ STM 11.13 นะครับ หรือว่า Two Point Probe Test นะครับตัวนี้เนาะทีนี้มาดู แกะกล่องมาแล้วเนี่ยเขาก็จะใส่ในถุง shielding bag มาให้นะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ symbol ที่ถูกต้องนะ protective symbol ก็คือค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เรามาดูในถุงมีอะไรบ้างนะอันดับแรกก็จะมีตัว Two Point Probe Test หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะ ก็จะมีฝาปิดนะครับ ซ้ายขวาเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นของ Two Point Probe นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเอาไว้ต่อกับสายนะครับ BNC นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในถุง นะครับเขาก็จะมีแยกเคเบิลมาให้นะครับ อีกชุดหนึ่งที่อยู่ในถุงจะเป็นเคเบิลนี้ เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีอยู่นะครับ เวลาเราต่อไปใช้งานก็จะเป็น เนี่ยสายก็ต่อทางนี้ตัวนี้ก็เข้าต่อเครื่อง Surface Resistance เนาะแต่จุดไฮไลท์ที่อยู่ตรงนี้เนาะจุดอะไรนี้สีดำๆที่อยู่ที่ปลายของตัว probe เนี่ยนะครับ ตัว force ตัวนี้ตัวนี้ จุดไฮไลท์ก็คือว่าตัว standard เนี่ยจะมีค่าความต้านทานผมจำไม่ผิด 50 โอห์มหรือ 500 โอห์มเนี่ยไม่เยอะไม่เยอะเนาะสีดำนี้เนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะมันจะเป็น conductive ที่มีค่าความต้านทาน 50 โอห์มหรือ 500 เมกเนี่ยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะน้อยเนาะเพราะฉะนั้นก็คือตัว conductive ตัวนี้นะครับสำคัญ นะครับสำคัญมากนะครับถามว่าทำไมก็คือว่าคุณไปใช้บางยี่ห้อเนี่ยที่เขาไม่มีค่อนข้างที่จะดีของ Protac นี่ตรงนี้ก็คือมันเป็นเหมือนกับปลอกสวม เนี่ยมันเป็นเหมือนกับปลอกเนี่ยยกนะมันจะเป็น ดำๆไม่มีตัวนี้ นะมันจะเป็นเหมือนกับปลอกสวมเข้าไปเพราะนั่นคือมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่านะครับ เขาไม่ได้ใช้ epoxy หรือเป็นกาว เนาะเขาไม่ได้ใช้ epoxy หรือเป็นกาวเพราะฉะนั้นก็คือผมมองว่า เขาน่าจะดูกับคู่แข่งบางเจ้านะครับที่เขาทำขายอยู่เนี่ยพอมันเป็น epoxy หรือกาวเนี่ยมันจะหลุดง่าย นะครับมันจะหลุดง่ายแต่พอเป็นรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นแบบตัว cover ปลอกเนี่ยมาสวมใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่ เวลาเราเกิด test เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะไม่หลุดเนาะเพราะว่าผมว่าเขาดีไซน์มาดีนะครับตัวนี้ นะครับก็เป็น โมเดล PRF-2-922B เนาะตัวนี้ 922B นะครับตัวโมเดลตัวนี้ นะครับแนะนำหรือท่านใดสนใจนะครับดูคลิปตัวนี้แล้วนะครับก็คือว่าต้องการจะไป test ตัว STM 11.13 ก็สามารถที่จะ search ในเว็บไซต์ก็คือบริษัท ESD Consultant Development นะครับหรือจะมี การที่จะสอบถามนะครับในเรื่องของการโทรมานะครับก็จะเป็นเบอร์โทร 0628587855 นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเราก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับตัว Two Point Probe Test นะครับโอเคครับสวัสดีครับ